อ่าจี
ค่ะ อย่างที่พี่ออบอกนะคะ ว่าไม่ไม่ว่าจะมีกลิ่นมากน้อยแค่ไหนตัวนี้เอาอยู่ทุกทุกอย่าง
อ่ะค่ะแล้วก็เช็ด
สเปรย์ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ตัวนี้ลูกค้ามีคีลอยด์ด้วยนะคะ เราจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันจะไปเปิดผิวให้ลูกค้า
อ๋อคีย์ลอย
ค่ะ เวลาทำนะคะ พี่ออ
น่ากลัวจะเจ็บ
ไม่ไม่ไม่ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าที่บ้านก็ไม่ใส่ถุงมือเหมือนกันนะคะ
ที่บ้านที่แวะขนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โอเค ปาดขึ้นนะคะ ปาดขึ้นก่อน เพราะว่าตรงกลางของลูกค้านะคะ ปาดขึ้นมือพี่ออล้างผิวลูกค้าไว้อยู่นะคะ เสร็จแล้วตรงกลางมันจะเป็นกึ่งกลาง
เหมือนกัน
พอดีนะคะ เราต้องปาดเข้ามัน
อ๋อให้เป็นเหลี่ยม
ให้ไหมค่ะสะสะกิดนิดนึงเหมือนเดิมเหมือนเหมือนกับอ่ารักแร้เลยค่ะ
อ่ะพี่กิ่งดู
น้องอามเตรียมเจ็บแล้วน้องอามเตรียมเจ็บ
ดึงเลยลูกเลิกประกบให้น้องเลยนะ อ่าโอเค
เจ็บแทนเจ็บไหมอะอามพี่อยากรู้เพราะตรงเนี้ยรากมันลึกอะ
อืมนะคะ
เจ็บกว่าทุกสิ่งนะฮะ
ค่ะ
ค่ะแค่ติดผ้าอนามัยเส้นหนึ่งอะพี่ต้องวิ่งเข้าห้องน้ำอะ
พี่เขาไม่รู้หรอก
ก็มันขนที่เดียวกันน่ะ
อ่ะ
อันต้องดึงจากฝั่งนี้
ที่ ค่ะโน้ตดึงดึงฝั่งมันก็ได้หรอกกดนะคะ
ดึงจากฝั่งนี้ไปก็ได้เหรอ
ไม่ค่ะ ดึงจากนี่ไปนี่นะคะ
อ๋อ
พี่ออจะเห็นไหมคะ พี่ออปาดให้มันเป็นวงรีนะคะเพราะให้มีที่ที่ที่สะกิดสะกิดฟืบนะคะ
อ่าค่ะเพื่อได้ดึงง่าย
รอให้เขาเซ็ตตัวนิดนึง เมื่อสักครู่นี้พี่ออลืมให้ให้หนูหนูทิ้งอันนี้ไปใช่ไหมหนูทิ้ง หนูอย่าเพิ่งทิ้งมัน ตัวนี้มันแห้งแล้ว พอเราต้องการเร็วเรามาทาปิดล้างตรงนี้ลูกล้างตรงนี้นะคะโอเคดึงอ่าโอเคหนูอย่าเพิ่งทิ้งนะอะลองเปิดดูฟาบอืมเห็นไหมคะ แล้วเราค่อยมาเก็บนะคะ
เอาอันนั้นกดเหรอคะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราบอกอย่าเพิ่งทิ้งนะลูกนะ
ค่ะ
อ๋อเอานี้มา
เราต้องการทำงานร้อนนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าปาดนะคะ ตัวนี้นะคะอาจจะแผลลูกค้าอาจจะเปิดได้คีลอยด์ลูกค้าจะเปิด
อืม
มันจะแข็งไวแว็กนะคะ ไม่ใช่อย่างอื่น
มันไม่แข็งนะครับ เจ็บขนาดนี้
อ๋อเอามาประกบกัน
อืม ดึงได้เลยลูก
โอ้ย
อืมอะมาดู ชิ้นนี้ดูตรงนี้ลากขนดูลากขน
อืมหืม
ออกข้างรากเลยจริง
ระวังมือนะครับ มันน่าจะมีเลือดออกมา
อืม ไม่มีค่ะคีลอยด์มันหายไป
ไม่มี
ตัวนี้นะคะ ตัวนี้.